พี่น้องครับเช้านี้ขึ้นวัว35ตัวครับผมพร้อมกับสายฝนนะครับนี่ กำลังจัดแจงรถอยู่ครับนอกจากเขาจะรองพื้นด้วยแผ่นยางสีดำแล้วนะครับเขายังเอาแกบรองอีกครับ เดี๋ยวรั้วยังไม่เสร็จเลยยังไม่กั้นเลย ไล่ไปคอกเดียวกัน นี่ครับรองพื้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะกั้นล็อกครับ มาดูวัวครับชุดนี้มาจาก แม่สอดครับมาลงเมื่อวานสดๆร้อนๆแล้วก็เขาก็มาซื้อกันเมื่อวานตอนเย็นนะครับ35ตัวครับผมวัดส่วนสูงเมื่อกี้แล้ว 1.20 เมตรครับ35ตัวนะครับยกชุดเลยครับ นี่ครับ จะขึ้น15ตัวก่อนแล้วก็20ตัวที่หลังนะครับ กำลังนับวัว โอ้โหเบาลูกเบาเบาไปไปงูไปเฮ้ย ไปงูลูก ไปงูลูก1.20 เมตรนะครับวัดแล้วครับ ดำเนินการโดยเสียรวยครับเสียรวยวังประจบ24,000ครับราคาของเขา คือ 24,000 บาทครับ นี่ครับ วัวชุดนี้มาจากตลาดแม่สอดนะครับ เดี๋ยวจัดล็อกก่อนเดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นกันเป็นชุดๆไปเลยครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูฝั่งนู้นกันนะครับ นับยางกี่ตัวด้วย15ตัว35ตัวครับไป เพชรบุรีครับค่ารถ10ล้อก็ 20,000 บาทครับรวมใบย้ายนะครับรวมค่าใบย้าย เหมาเลยครับ10ล้อ1คันจ่ายเงิน 20,000 บาท10ล้อก็จะทำใบย้ายให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยว ดูนะครับฝนมันตกทั้งวันทั้งคืนเลยพี่น้อง แบบนี้เข้าไปขุนระยะสั้นนะครับผมว่าประมาณ90วันอะ แบบนี้ต้องขุน90วันนะครับ ถ้าฝีมือก็80วันถึง85วันฝีมือดี เลอะเทอะสักหน่อยครับตกทั้งวันทั้งคืนเลย นี่ครับเป็นวัวพม่าครับ ราคา 24,000 บาทครับ เอาข้างบนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะไล่แล้วครับ ไปลูกไปกินหญ้าสวยน้ำใสลูก ไปเข้าขุนเพชรบุรี
ต้องแบบนั้น
นี่ครับ
อยู่สุโขทัยอยู่ตาก ครับ
ไปแล้วครับ ไปตามช่อง
เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยไปแล้ว
ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไม่ต้องกันแล้วหมด เอาครับผม ตลาด
ไปตามไปตามไป เอาขึ้นไปแล้วครับ15ครับ เอาปิดประตู ป้องกันมันย้อนนะครับ
เลี้ยงดีได้กำไร นู่นอยู่ในตอนนั้นนู่น
เอาอีกเหรอ
เอา
ไล่นู่นมาอีก
ไล่นู้นมาอีกข้างบนปิดก่อนปิดล็อกก่อน ขึ้นไปแล้ว15นะครับ
เก็บตะไคร้ผมหน่อยได้ไหม เก็บตะตั้งให้ผมหน่อยได้ไหม เอาตังไปจ่ายค่าตาตั้ง ผมชอบตาตั้งเอาตัวบอกน้ำหนักเลยไหม ประมาณ ตะตั้งข้างหน้าเนี่ย
ประมาณ
เดินทางมาแล้ว20ตัวครับนี่ครับ โอ้โห มาเป็นแถวเลยลูก นำหน้ามาแล้ว ตัวละ 24,000 นะครับย้ำกันอีกทีนึง โอ้โห เป็นแถวไปเลยเอาเป็นแถวเป็นแนวกันขึ้นไป ข้างบนก็ยังไม่เสร็จครับ ข้างล่างก็รอขึ้นแล้ว จะไปอย่างเดียว ไปลูกไป นะเดี๋ยวกวน ไปง่ายๆลูกไปง่ายๆลูกไป นี่เหมือนงัวชนเลย เขาดีๆหน่อยไม่ได้นะเฮ้ย
ตัวนู้นนำไป
โอ้ ตัวนู้นขวางอะรวยนะ ตัวเขาแบ้นะ ทิ่มตัวเขาแบ้ไปก่อนนี่นะมันกลัวตัวนู้นอะ เฮ้ย ไป ไปลูกไป ไป ไป
เราตัวปะไอ้ไปแยก
เอาล็อกประตูปิดประตูเสียรวยไปแย่ เอา เรารวยไปแย่แล้วครับ เอาขึ้นแล้วหนึ่งตัวตัวที่หนึ่งขึ้นแล้วนะครับ ไป เนี่ยปิดไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่หันหัวขึ้นอย่างเดียวเนี่ย ตอนมากันยังไงลูก ไม่ได้ขึ้นรถมากันลูก ไป โอ้ยตัวนั้นแซงไปได้ไงวะ <laughs> ไอ้ ไม่เห็นข้างบนมันเห็นหันแต่ข้างล่าง
ปล่อยมามั้ง
มายัดกันตรงนี้ครับ เดี๋ยว
ไปน้ำมา นี่ตีน้ำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันหันกลับมาได้ไง ไปลูกไป ไปนำไป ไอตัวนั่นก็ขวางอะเอาขวางใส่อีกแล้ว เอา ไปลูกไป เฮ้ยหัวอะไรกันเนาะ อะไรกันแล้วหัว ไปรวยแทง ไปขึ้นไป ไอพวกล่างก็ดันมาอย่างเงี้ยครับ ไปแล้วนั่นคือ <laughs> เอา ไปย้อยไป เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นลูกนี่ตัวนี้มุด ใจเย็นลูก ค่อยๆไป เฮ้ย ม้วนไป นั่นมีซองบังคับมานะเนี่ย เฮ้ย ไป โอ้ตัวนั้นเลี้ยวกลับมาอีก
อะไรมาที่เดิมเลย
เอาทีเดียวเลย เอาแล้วแต่ เฮ้ย รวยไม่เข้ามาเลย เข้ามาไม่ดีเลย
เอาเนี่ยเดี๋ยว
รวยเข้ามาดีกว่ามั้ง เออ ไปเลยไปสิลูกขึ้นสิลูก ข้างบนจะลง หมดครับหมดครับ35ตัวหมดครับ <laughs> โอเค ขนาดมีซองบังคับมานะเนี่ยเอาตัวสุดท้ายต้องเป็นแบบนี้ ต้องมี <laughs> เอารวยคว้าสะพายเอามันกลัวแล้ว รวยพาไป ไอ้ อย่าขึ้นมันขึ้นเลยครับพี่น้อง 35 ตัวใส่หมดครับ ใช้บริการรถของพี่บุญคีรีมาศนะครับค่ารถ 20,000 บาท ไปอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะส่งหลายชุดครับ ฝนตกนะครับพี่น้องนี่ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อเข้าหน้าหนาวแล้วครับเสื้อกันหนาวมีติดตัวไว้บ้างครับผมก็ทำท่าหนาวอยู่แล้วนี่ <laughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอันนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ